มาค่ะ ส้มตำ ส้มตำยั่วๆค่ะ แล้วก็โอ้ย มา เดิน ขึ้น โอ้โหรู้จริงๆเรานี่ เอา อืม นั่นแหละ กินผักกันแหละ เอา ซ่อมไหม มาค่ะ ชิมรสชาติก่อน ว่าจะเป็นจังได อืม ผักเยอะนะคะ กินเองตำเองนักเลงพอค่ะ มาค่ะ กินด้วยกัน อาหารเที่ยง <laughs> เอา ขึ้นไป หนู ขึ้น อืมกินผักบุ้ง หมากินผักบุ้งนะคะ ไม่ใช่เต่ากินผักบุ้ง ผักบุ้งเขาขายมันขายกันเป็นสิบบาทค่ะ บุ้งกำละสิบบาท กินก็มีกับข้าวนะคะ เมื่อเช้าผัก ผัก <coughs> โหระพาค่ะ ยอด นี่ยอดมะกอก นี่ค่ะผัก ตำไม่ค่อยเผ็ดหรอกค่ะ แต่ว่าเผ็ด ก็ผักบุ้งกินไม่ค่อยดีนะคะ ต้องเด็ดทิ้งแต่ถ้าผัดอะได้ อืม พอแล้ว พอพอแล้วเหรอ ขอบคุณนะคะค่ะ เข้ามาติชมได้ค่ะ